ตรงนี้เขาจะมาปักธูปกัน สื่อสร้างสรรค์เพื่อชุมชน จากช่อง wairaphod pr tv ครับวันนี้ผมอยู่ที่ วัดสันมะเหม้า อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ มาในส่วนของ ลาน สายมูนะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณมีสองปรางครับตรงนี้ก็จะเป็นพญาครุฑครับ ตรงนี้จะเป็นสายมูที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ว่าเขามาขอพวกเลขพวกโชคลาภอะไรประมาณนี้ก็จะสำเร็จผลเนาะ มากับครอบครัวครับฮะ
ปีนั้นบอกคนทรงอย่างใบเป็นสีตั้งเนี่ย
กะ
ลายเนี่ยนี่ก็
ดูว่าปีกะจี้นะมันปกจี้มาน่ะแล้วก็เสาหามปะคนนั้นที่ไหนมันหันมีนี่นี่
เนี่ยนี่เป็นว่าลายเนี่ย
มันแสดงว่าลายลายพุ่นก่อน กะแสดงว่าลายลายโบสถ์ก่อน
นี่อันนี้ที่ลายนี่มันน้องกี่นี่น่ะ
มันเป็นมีอ่ะมีแต่เนี่ย
มีทรงแผ่นสีทรงเนี่ย
บ่มี เออแต่มันมีเนาะ
มีกะ
เออ กี่ปีมันก็มาเป็นก็มาซ้อหา ตรงนี้ ครับตรงนี้ท้าวเวสสุวรรณกับปราง ปรางยักษ์เนาะ เรียกปรางยักษ์ อันนี้เป็นปรางเทพบุตร ปรางเทพบุตรก็สวยไปอีกแบบนะ ส่วนเขาจะมาไหว้ขอพรกัน หลายอย่าง ตรงนี้ก็เป็นพระพิฆเนศ ร้อนเท้านะ โอ้เริ่มร้อนนะครับ พิฆเนศแล้วก็พระราหูอันนี้น่าจะเป็นพระทันใจนะครับ ทันใจ ตรงนี้จะ อีกอีกอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็สำหรับโซน โอ้ร้อน โอ้ร้อนนะร้อนเท้าแล้ว โอ้ร้อนโอ้ร้อนร้อน ก็ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมาปักธูปกัน
ไปไหว้พระก็บอก
กะ มีแบบไม่ได้วะ
ว่า มันไปกันไปกันฮะนี่คือ
ไหนปุ๊กะ ไหนไปเด้ออ๋อ
ปีไม่ไหนเนี่ยปีไม่ไหนเนี่ย
เออ พี่เป็นไปซอมลอตเตอรี่ปุ่นโซนลอตเตอรี่ป่ะเขาบอก
ไหน
พวกอะ
พอได้
แล้วไปดูโซน
เดี๋ยวไปไว
ไปดูโซนลอตเตอรี่โซนขอพร ก็จะมีเขาจะ เอาธูปมาปักไว้ ปักไว้ อันนี้เป็นโซนลอตเตอรี่ ฮะ งวดวันที่สิบหกของแม่เมื่อกี้เลขทูปเมื่อกี้ศูนย์สามศูนย์นะครับ สิบหกเมษายนเลขของพี่สาวเลข เลขยังไง เลขทูปครับพี่สาวตรงเป๊ะ งวดสิบหกเมษายนนะครับ เป็นงวดสิบหกเมษายน ก็อันนี้เป็นของผมเป็นเลข เขาเรียกว่าเป็นเลขอะไร เลขรถครับเจ็ดสามเก้าสาม ผมได้มาเจ็ดเก้าสาม เดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานที่ในวิหารนะ ครับตรงนี้ป้าย ไปไหว้พระประธานที่วิหาร <laughs> ตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนเนาะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเนาะ ฮะ
ขึ้นมามันก็ไปไว
อี
พระนั้นแปลงองค์ละร้อย
ร้อย
องค์ตีตี
อ๋อกะ ก็มันเขาถูก
ที่เป็นห้อยคอนั้นร้อยเก้าเก้า
<coughs> ถูกก็เขาถูกมีโจกมีอย่างเขา ครับเรามาที่ ในวิหารก่อนไหว้พระประธาน สำหรับช่อง wairaphod pr tv ก็มีเพียงแค่นี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อทางช่องอัพคลิปเข้าใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ